สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ว่าคนรักเก่าจะมีเกณฑ์วนกลับมาไหมนะคะ สถานการณ์ความคิดความรู้สึกของคุณและเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตอนตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์คนรอนะคะ คนรอรักเก่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะชาวธนู Lovers ห้าถ้วย ยังรัก ยังรอ Ace of Cups มีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ มีคนเข้ามา มีคนใหม่เข้ามาจีบคุณ หรือคุณอาจจะไปเจอกับคนใหม่ๆก็ได้ เป็นชาวต่างชาตินะคะ เด่นมาก หรืออาจจะเจอกันทางสถานที่ท่องเที่ยวหรือระหว่างการเดินทางนะคะ เอ่อ The Fool เนี่ยเหมือน ใจนึงอะค่ะ เนี่ยห้าถ้วย ใจนึงก็เหมือนยังจมอยู่ในหลุมดำ ก็คือความรักครั้งเก่า นะคะ อีกใจนึงคือความรักครั้งใหม่ ที่คุณรู้สึกว่าคุณสับสนว่าคุณจะ ปลดปล่อยตัวเองเป็น The Fool คือเริ่มต้นใหม่ดีหรือเปล่านะคะ หรือจะยังรอคนเก่าดีนะ เหมือนจะเป็นอะไรที่ สับสนในใจนิดนึงนะคะ ทีนี้ พอยต์หลักๆ เรามาดูด้านคนรักเก่า คนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์ของเขา สามไม้เท้า Strength นะคะ Knight of Swords เจ็ดถ้วย แล้วก็ Knight of Wands นะคะ ตัวเขาจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนคุณนะ หรือเขาอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุลมหรือชาวธาตุไฟ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ มัง อ่า กุมเมถุนหรือตุล ในที่นี้ตัวเขาเองนะคะ มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะ กำลังดีลอยู่ กำลังคุยอยู่นะคะ เขายังลันลาอยู่ค่ะ ถามว่าในเรื่องของความรักเขายังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ยังแบบคุยเล่นคุยแบบที่เล่นที่จริงหมาหยอกไก่อะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วดูเหมือนกับว่าคนที่เป็นชาว ถ้าเขาดีลกับชาวธาตุไฟนะ ชาวสิงห์อ่ะ จะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกและความคิดของเขามากเป็นพิเศษนะคะ อืม แต่เขาถามว่ายังเลือกใครไหมก็ยังไม่ได้เลือกใคร และใจเขาเหมือนหันหลังให้กับอดีตนะคะ แล้วก็มองหน้าไปข้างหน้านะคะว่า อืม เหมือนเขาแบบหันหลังแล้วอะ แต่เดี๋ยวต้องมาดูลึกๆอีกทีหนึ่งว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง มาดูซิว่าความรู้สึกเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ สี่ดาบนะ High Priestess ห้าเหรียญ คิดถึงไหมก็คิดถึง แต่ว่า แต่เขาไม่คิดจะทำอะไรอ่ะ เขาได้แต่นิ่ง คุณอาจจะไม่ได้เห็น เอ่อ วี่แวว หรือท่าทีใดๆจากเขาเลยนะคะ อืม เพราะว่าเขาได้แต่เก็บ งำอยู่ในความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ไม่อยากจะเปิดเผย ว่ายังคิดถึงหรือยังรู้สึกอะไรใดๆกับคุณก็ตาม ถึงแม้ว่าสิบเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นความรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ที่เคยใช้ร่วมกัน หนึ่งเหรียญ อยากมีโอกาสเข้ามานะคะ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า เหมือนคิดแล้วคิดอีก อืม อาจจะแบบ ไม่เอาดีกว่า เดินหน้าต่อดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะ แล้วเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ Ace of Wands เอ่อ Nine of Cups นะคะ หกเหรียญ ถ้าเขามีเกณฑ์กลับมานะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลับมาแต่ว่าคุณต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าเขาก็มีคนใหม่ที่กำลังดีลอยู่ หรือกำลังคุยอยู่เหมือนกัน นะคะ ถ้าคุณยอมรับจุดนี้ได้ คุณรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร เรามาเริ่มคุยกันใหม่ในลักษณะของเหมือนเหมือนจีบใหม่อะ ได้คุณก็ไปต่อได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ากลับมาแล้วไม่ได้คอมมิตเหมือนเดิม กลับมาแล้วแค่คุย แล้วก็เขาก็มีตัวเลือกใหม่แล้ว ก็ไม่เอาแล้วก็ ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ แต่ละบุคคลไปนะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ใน ในเดือนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ สิบดาบค่ะ สองดาบนะ The Sun เขาคิดว่าคุณน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่ผ่านมามันก็ยังคงฝังใจเขาอยู่นะคะ สิบดาบนะ คือช่วงเวลาที่ต้องการเยียวยาหัวใจ หรือเขามองว่าคุณน่าจะเยียวยาหัวใจ แบบว่าหายดีแล้ว แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่แล้ว ดูเหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณด้วยนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณน่ะมีหรือเปล่า ชาริออตเดินหน้านะคะ สองไม้เท้า อืม มองว่าเขามองว่า คุณน่าจะมีความรักครั้งใหม่ไปแล้ว หรืออาจจะเป็นตัวเขา นะคะ A Page of Cups The Fool พูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่หมดเลย ในที่นี้เหมือน ถามว่า ต่อให้เขากลับมา เขาจะโฟกัสไปข้างหน้า เขาจะไม่โฟกัสหันมาที่ข้างหลัง ถ้ากลับมาคุย คือเราจะต้องมาเริ่มใหม่ มันพูดถึงการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ต้องมาสตาร์ทใหม่ นับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ด้วย ตัวเลือกที่มีคุณต้องไปไฟท์กับตัวเลือกที่เขามีด้วยเช่นกัน แล้วก็ตัวเลือกที่คุณ เอ่อ ที่จะกำลังจะเข้ามาด้วยเช่นกัน คือมีคนที่อาจจะเข้ามาจีบคุณในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค แล้วทีนี้ในด้านของคุณล่ะ คุณจะยังไง คุณจะยังไงนะคะ ในด้านของตัวคุณ คุณจะยังไงกับ จุดนี้กับความรู้สึกที่มีต่อเขา นะคะ ห้าไม้เท้าสับสนในตัวเองนะ อืม ยังสับสนน่ะ คิดไม่ตก สี่ไม้เท้าแต่ก็คิดถึงช่วงเวลาที่มีร่วมกันนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่มีร่วมกัน เราเดินหันหลังกับความสัมพันธ์ตรงนี้มานานแล้วนะคะ หันกลับมาเดินหันหลังออกมานะคะ นานแล้ว จนทำให้รู้สึกว่ามันจะโอเคไหมที่จะวนกลับไป เอ่อ ถ้ามีการติดต่อมีไหม Nine of Wands นะคะ King of Cups สามเหรียญ อาจจะได้มีการพูดคุยกันผ่านตัวกลาง ผ่านเพื่อน หรือผ่านโซเชียลมีเดียสักอย่าง ผ่านตัวกลางบางอย่าง นะคะ มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันในเดือนนี้นะ อืม สิบเหรียญนะคะ เป็นตัวคุณต้องเป็นฝ่าย ต้องเป็นฝ่ายเข้าหานะ ตัวคุณต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขานะคะ จะรอให้เขาเข้าหาน่าจะยากนิดหนึ่งนะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ บทสรุป ชาวธนู คนรอรักเก่า เก้าถ้วย Ace of Swords บางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาใจเราจะต้องเคลียร์ให้มันชัดเจน อย่างเช่น ความรู้สึกของคุณที่สับสนว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะรอคนเก่า หรือคุณจะไปต่อข้างหน้ากับคนใหม่ เจ็ดไม้เท้าคือเหมือนกับว่า กำแพงการกีดกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่าง อย่างที่บอกว่ามันไม่ชัวร์ไง มันไม่ชัวร์กับความรู้สึกของตัวเอง ใน ใน เอ่อ เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อ ติดต่อสื่อสารกันกับคนเก่า ที่เป็นชาวธาตุน้ำก็เด่นนะคะ Temperance ได้มีเกณฑ์ได้พูดคุยนะคะ แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงแหละ อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม เขาจะไม่ได้คุยกับคุณเหมือนเดิมนะคะ อาจจะต้องทำใจยอมรับตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ อืม โอเค ต่อไปนะคะ ไพ่ความรัก ไพ่ความรักจะบอกอะไร Pay attention to the red flags นะคะ Trust ความเชื่อใจที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ย getting to know each other เนี่ย ก็คือการจะต้องมาเริ่มเรียนรู้ศึกษาดูใจกันใหม่ทั้งหมดนะคะ อืม อันนี้คือของชาวธนู ต่อไปเรามาดูนะคะว่า สิบสอง ราศีราศีใดมีเกณฑ์วนกลับมาบ้างนะคะ เริ่มที่เมษ เมษจะกลับมาไหมในเดือน นี้นะคะ โอ้ น่าจะไม่กลับนะคะ น่าจะไม่กลับเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่วุ่นวายยุ่งเหยิงมากๆเลยนะคะ แล้วเขาเองก็เหมือนจะมีตัวเลือกการคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ต่อไปพฤษภ พฤษภ พฤษภ สามถ้วย สามไม้เท้า เจ็ดเหรียญ ยังไม่กลับนะคะ เพราะเขามีคนคุยอยู่มากกว่าหนึ่งคน กำลังดูดูใจ กำลังศึกษาดูใจ แล้วตอนนี้เขาก็หันหลังให้กับเรานะ มีชีวิตที่แฮปปี้ไปแล้วนะคะ ต่อไป เมถุน เมถุนจะกลับมาไหมคะ เมถุนจะกลับมาหาธนูไหม หกดาบ The Moon สิบถ้วย คิดถึงนะ แต่ยังสองจิตสองใจ สำหรับเดือนนี้ยังสองจิตสองใจ ว่าจะติดต่อกลับมา หรือ หรือแบบอาจจะแบบ ไม่ติดต่อดีนะคะ ลังเลใจอยู่ เพราะว่าดูเหมือนกับว่า ตัวเขาก็มีเป้าหมายใหม่เหมือนกัน แต่ว่าถามว่าเดินไปข้างหน้า move on ไปแล้ว แต่ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ นะคะ ต่อไปกรกฎ กรกฎ Empress King of Cup สองไม้เท้านะคะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แล้วก็มีความสุขกับณปัจจุบัน ดังนั้นเขามองว่าเขามองไปข้างหน้า เลือกที่จะ move move on นะคะ เดินไปข้างหน้ามากกว่า ต่อไปสิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ The Star นะคะ หกถ้วยมีเกณฑ์วนกลับมาค่ะ ความคาดหวังแต่ว่ากลับมาแล้วเขาอาจจะคุยนิดๆหน่อยๆ อาจจะเงียบหายไปอีก เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้โฟกัสว่ากลับมาแล้วต้องคบอ่ะ อืม นะคะ เขาค่อนข้างโฟกัสที่ตัวเขาเองมากกว่าแหละ โอเค ต่อไปกัน กลับมาได้คุยนะสิงห์อ่ะ ต่อไปกันนะคะ กัน Temperance เขามีการส่องแอบส่องแอบดูคุณอยู่ อยากเข้าหาอยากคุย แต่ว่าติดกำแพงความรู้สึกบางอย่าง ความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกน้อยใจ หรือ feeling นอยๆ ใดๆต่างๆ ก็ตามนะคะ เขายังไม่กล้าเข้าหาคุณในเดือนนี้ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง และยังแอบส่องคุณอยู่ ต่อไปตุลนะคะ ตุลจะกลับมาไหม Page of Wands Page of Swords สิบถ้วย อืม มีเกณฑ์นะคะ แต่ว่าท่าทีของเขาคืออาจจะดู อาจจะดูแบบแข็งๆนิดนึง หรืออาจจะมีฟอร์มนิดนึงในการที่เข้าหาคุณหรือการคุยอ่ะในครั้งนี้อะนะคะ ได้แค่คุยนะ ถามว่าวนกลับมาคบไหม ยังค่ะ ไม่ถึงกับขั้นคบ นะคะ ต่อไป พิจิก พิจิกจะกลับมาไหม พิจิกจะกลับมาไหม สิบดาบ ไฮโลแฟนต์ ไม่กลับมาแล้วค่ะ เขารู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องความลับใดๆต่างๆ เรื่องที่มีความลับเยอะ หรือมีอะไรที่มันปกปิด อะไรที่แบบว่ามันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วมันก็ไม่คลี่คลาย มันไม่เคลียร์ เขารู้สึกว่า ไม่โอเค แล้วก็เดินหน้าต่อดีกว่านะคะ ต่อไปธนู จะกลับมาหาธนูไหม ในเดือนนี้ The Sun ค่ะ เขามีการเริ่มต้นใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแผลในใจของเขาก็ยังคงเจ็บปวดอยู่ เขาไม่พร้อมคุยใดๆทั้งนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ มังกร มังกรนะคะ Queen of Swords Ace of Cups The Moon นะคะ สิบดาบ อืม เขามีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงอยู่ แต่ว่ามันเป็นฟีลของความหดหู่ แล้วสิบดาบก็ขึ้นมาเยอะมากเลย ก็คิดว่าน่าจะ เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บมากๆ หรือคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บมากๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็เลยเป็นฟีลลิ่งที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมกลับมานะคะ ในเดือนนี้ ในหลายๆราศีเลยนะคะ ต่อไปกุม Ace of Cups โอเคค่ะ มีเกณฑ์วนกลับมาสูงมากเลยนะคะ เขาจะวนกลับมา แล้วทุกทีแล้วมันก็จะเด้งสิบดาบเนี่ย คืออะไร ไม่เข้าใจ สำหรับธนูนะคะ อืม มีเกณฑ์วนกลับมานะคะ แต่อย่าขุดแผลเก่าขึ้นมานะ อย่าขุดเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาก็พอนะคะ ต่อไปมีน มีนจะกลับมาไหม มีน แปดเหรียญ Queen of Cups อืม น่าจะยังไม่กลับมานะ เขา move on เดินหน้าต่ออย่างแข็งขันนะคะ เดินหน้าต่ออย่าง ไม่ลดละเลยอ่ะ อืม น่าจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปสำหรับชาวธนูที่รอรักเก่าก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ